ทุกคนครับหลังจากที่รำน้อยของเรานะครับ ได้ป๊าแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็บิดไปนิดหนึ่งแล้วก็รื้อตบนะครับดับไปนะครับ ไม่ดีกว่าพอแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว น่าจะเป็นกับชุดไฟนะครับ พวกสายไฟอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนะครับนี่เลย เจ้าดำน้อยของเรานะครับ เปิดกุญแจแล้วไฟไม่มาครับ
ไอ้นั่นเปล่าลองดูฟิวส์ใต้เบาะหรือยัง
ฟิวตัวนี้ใช่พี่
ใช่ใช่
ถอดดูแล้วพี่ มันก็ยังใสๆนะครับ มันดูยังไงครับ สวัสดีครับคุณดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับ ทุกคนครับหลังจากที่รำน้อยของเรานะครับ ได้ป๊าแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็บิดไปนิดหนึ่งแล้วก็รื้อตบนะครับดับไปนะครับ ไม่ดีกว่าพอแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไรวะ อะไรวะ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  อะไรวะอะไรวะ ตอนนั้น เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ได้เช็คแล้วก็เราก็ได้เช็คมาต่อมาเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นกับน่าจะเป็นกับชุดไฟนะครับ พวกสายไฟอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนะครับนี่เลย เจ้าดำน้อยของเรานะครับ นี่จะให้ทุกคนดูว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่าพี่ไม่นะครับ นี่ ยังแน่นเติ๊กเหมือนเดิมแต่ว่ามันทะมึนหน่อย ไม่มีปัญหานะ คิดว่าน่าจะเป็นกับพวกสายไฟนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมพอเราเปิดกุญแจมาคนดูใกล้นะ เห็นไหมถ้าเปิดมาปกติไอตัววัดรอบมันจะขึ้นแล้วนะครับแต่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ เช็คฟิวส์เช็คอะไรดูแล้วนะครับ ทุกคน เช็คฟิวส์ชาร์จแบตนะครับ เช็คดูแล้วทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ นี่ดูข้างใน คือเราได้ถอดมาว่าเอ้ยมันหักหรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ถอดฟิวส์ไปถอดอะไรดูแล้ว แล้วก็ชาร์จแบตดูแล้วนะครับ แบตก็เต็มนั่นแหละนะครับ แต่ก็เปิดไม่ติดนะครับ นี่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นกับพวก สายไฟอะไรสักอย่างนะครับ ก็ ไม่ได้ขี่นะครับ ทุกคนช่วงนี้ก็ไม่ได้ขี่ก็เดี๋ยวเราจะ เอาดำน้อยไปหาพี่แบงค์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเตรียมไปทริป4วาล์วด้วยเชียงใหม่นะครับ ก็ไม่รู้วันไหนนะครับ เอารถไว้น่าจะขึ้นไว้นั่นเลยนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็รอติดตามด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปนะทุกคน แต่ว่าจะเอารถขึ้นไปก่อนนะครับ เอารถขึ้นไปก่อน แล้วก็จะตามไปหลังนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าไปยังไงนะครับ ทุกคน แชมเปี้ยนนะครับ จะมารับนะครับ ทุกคน ไม่รู้มาวันไหนนะครับนี่แต่บอกว่าเดี๋ยวไปรับนะครับ ไม่รู้จะมาวันไหนนะครับ ก็ เนี่ยแหละก็จอดไว้ก่อนทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้ขับไม่ได้ขี่นะครับ นี่เลยเจ้าดำน้อยของเราไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะจัดส่งตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงยังไม่ได้ทำนะครับ คือรถแต่ละคันมัน มันแบบพังไงทุกคนคือรถผมเพิ่งพังไป3คันรวดนะครับคันนี้ก็ขี่ไม่ได้นะครับเจ้ายักษ์แดงนะครับแล้วก็คันดีมนะครับคือสตาร์ทติดขี่ได้แต่ว่าแผงคอ ก็คือตัวน็อตโช้คนะมันหวานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังคลิปนะนี่ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละโอ้โห ตอนนี้ก็ขี่ไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาไปขอนแก่นอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเฮฮาสนุกปาร์ตี้ที่ขอนแก่นแล้วกันนะครับทุกคน เจ้ายักษ์แดงก็ไม่ใช่ดีเจ้าดำน้อยของเราดู สภาพ คือรถแบบมาแรกๆขี่โคตรบ่อยเลยนะพี่ว่าพี่ขี่บ่อยไหม โอ้โหขี่แบบรถแบบเหมือนรถขี่เล่นน่ะขี่ไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับในช่วงแรกที่เราทำคลิปไงนะครับ ก็หลังๆมามันก็ ตามสภาพแล้วเราขี่ใช้งานบ่อยเราไม่ได้รถเราไม่ใช่รถหรือว่าทำมาจอดนะครับผมทำมาก็มาถ่ายคลิปให้คนได้ดูนี่แหละนะครับนี่แหละก็คร่าวๆประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มาอัปเดตเจ้าดำน้อยของเรานะครับที่คลิปที่แล้วนะครับที่มันได้ดับไปนะครับมาบอกอาการทุกคนนะครับ นี่เลย อ๋อ คิดถึงกันไหมคนดู คือจริงๆคันนี้ อยู่รองหัวนะ คันนี้จะอยู่รองหัวคันสีเขียว จริงแต่ว่าตอนนั้นยังขับไม่แบบ มันคันมันลื่นตอนนั้นคันมันลื่น มันไม่ใช่ข้ออ้างนะทุกคนมันลื่นจริงนะครับคลิปนั้นอ่ะ จริงๆคันนี้มันอยู่รองคันเขียวเลยนะ คันเขียวอีอ่ะ แล้วก็ลองมาคันสีส้มรถใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็คันสีดงสีแดงสีดำอ่ะจริงๆนะ นั่นแหละก็เฮฮากันไปทุกคนคิงขาตะไคร้กันไปนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเจ้าดำน้อยเดี๋ยวรอติดตามนะครับทุกคนขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะขึ้นไปนะครับแต่ว่าเดือนนี้ดำน้อยน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับประมาณนี้มั้ง ไม่รู้เจ้าแชมป์มันจะมาวันไหนหรือว่าจะมาคนให้พี่ เห็นบอกตั้งแต่นานแล้วนะแต่ว่าไม่เห็นมา ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย เดี๋ยวคอหาพี่แบงค์หน่อยดีกว่าว่ะบอกพี่แบงค์ไว้ก่อนนะ เนาะ เราบอกไว้ก่อนนะว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับบอกอาการพี่แบงค์ไว้ก่อนเนาะคันนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราคอหาพี่แบงค์กันดีกว่าทุกคน ไป
อะไรรถอะไร
นี่ครับสี่วาล์วพี่ เปิดกุญแจแล้วไฟไม่มาครับ
ไอ้นั่นเปล่าลองดูฟิวใต้เบาะหรือยัง
ฟิวตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ถอดดูแล้วพี่มันก็ยังใสๆนะครับมันดูยังไงครับ
ไม่แกะออกมาเด็
ลองแกะดูแล้วพี่
ดู ว่าข้างในมันเหล็กมันขาดเปล่า
ไม่ขาดครับแกะดูแล้วครับ
ไม่ขาดเหรอ
ครับ
แล้วแบตชาร์จยัง
แบตชาร์จแล้วครับ
เช็คได้ไปรื้ออะไรอีกปะล่ะ
ไม่ครับไม่เคยไม่ได้รื้อเลยครับ
น่าจะสายกาวลองเช็คสายกาวตรงไดสตาร์ทตรงอะไรดูดิ
สายกาว ข้างล่างนี่แหละครับ
ใช่มันจะมีสายกาวอ่ะ
อ๋อครับ
มันจะมีสายกาวที่ไดสตาร์ทไปเสียบแล้วก็ลงกาวอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อต้องเช็คดูตรงนั้น
ลองเช็คดู
ใช่ไหมครับต้องเช็คดูใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ ได้ก็ต้องยกมา
ก็เห็นแชมป์ว่าจะมาขนให้อยู่ครับ แชมป์ว่าจะขึ้นไป
ให้แชมป์ไปขนแล้วก็ขนมาก็ได้มาเช็ค
ครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับน่าจะขึ้นไปประมาณเดือนหน้าครับ
โอเคโอเค
ครับครับพี่
เอารถไปนี่เลย
ครับครับโอเคครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ ก็เดี๋ยวเราจะขนไปขอนแก่นนะครับเอารถไปไว้นั่นเลยนะครับดีมซูเปอร์คัพตอนนี้ทุกคนดู โอ้โหสภาพ ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับเหมือนเดิมนะครับหวานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเห็นแชมเปี้ยนว่าจะมีแผงคอมาด้วยเดี๋ยวค่อยซื้อต่อน้องแล้วกันนะครับ จะซื้อแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับขี้เกียจเอาไปตามใหม่นะครับเพราะว่า ร้านแถวบ้านมันก็ไม่ค่อยมีนะ มันก็มีอยู่แหละแต่ว่า เราแบบไม่ค่อยได้เข้าไปในตัวอำเภอนะครับไม่รู้ว่าร้านเขารับทำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้มาอัปเดตนั่นแหละทุกคนดำน้อยนะครับสตาร์ทไม่ติดก็เพราะว่า มีปัญหากับชุดไฟนะครับเครื่องไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเอาไป หาพี่แบงค์นะครับไปขอนแก่นเดี๋ยวว่าผมเนี่ยยังไม่ไปนะครับน่าจะไปเดือนหน้านะครับตามไปหลังนะครับเดี๋ยวขี่เจ้ายักษ์แดงไปนะครับประมาณนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับบ๊ายบายครับ